กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าทางในหรือต่างประเทศ มาพบกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วมื้อนี้เนาะ บ่าวจ้ำม้ำก็มา ที่สวนป้าอุบลเนาะ มาเบิ่งเพิ่นหกผักหดผัก บ่าวจ้ำม้ำก็สิ หดผักซอยเพิ่นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมนำกันเลยเด้อ โอเคเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็เข้ามาสวนนั่น อ่าป้าอุบลเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ดินเจ้านี่งามอยู่บ่คือดินเฮาหินแห่
งามอยู่เบื้องนี่เบื้องนั้นบ่อยากงามปลูกบ่ขึ้นบ่อยากขึ้นได้
อืม สบายดีเด้อป้าอุบล
สบายดี
โดยหดผักเนาะยามแลง
อดแตงก่อน
โอ้หมักแตงบ่นี่
แตง อดเช้าอดแรง แตงมะขัวมะเขือ
เอาแล้วหรือบ่บ้านน้องน้ำผึ้ง หรือว่าหมดเวียกบ่
ยังได้ ยังสิต่อเฮือนครัวบัดนี้ค่ะแล้วแล้วก่อห้องโบกแล้วเลย
โดย โอ้
ไปบ้านเรียบร้อย
โดย
อื่นหันสิไปก่อห้องไปเฮ็ดอันนั้นต่อเฮือนครัว
โอ้ไปก่อแล้วเทคานใส่ตะนางบ่
โดย
อืม ผักกาดนี่เด็ดกินจักเทื่อแล้วผักกาดนี่
หลายเถื่อแล้วได้แหนงมัน
โอ้ขึ้นตลอดเลยซะเนาะ
แม่น
จนว่ามันหมดพู้นแหล้ว
แหนงมันขึ้นมา
บ่าวจ้ำม้ำก็สิตั้งกล้องเนาะสิหดช่วยป้าอุบลเพิ่น บ่าวจ้ำม้ำก็ สิหดช่วยป้าอุบลเนาะ
นักผักข้าวแสงแม่มื้อนี้
อ๋อ
มาก็ได้กินแตง อีกทิศหน้าก็ได้กินแล้วมันแตงก็ได้
บ่ จักเดือนแหละ
หอดเดือนใช้หอดดอกเดือนหนึ่งก็นั่นแหละ
ประมาณเดือนนะ แต่จะมันก็หดผักซอยป้าอุบลเนาะ
แตงสาวไม่น่าซื้อมาให้ ปลูกใส่ อากาศนี่ก็เศร้าแสงสาวไม่น่า ยังบ่ได้ผากสาวไม่น่าได้เพิ่นยังบ่มาอยู่
เอ่อญาติเพิ่นเสีย
โอ
พี่น้อง้ พี่น้องมันผู้มีหน้าเสีย
เออ
เห็นบ่มื้อนี้ก็บ่ได้มาถ่ายคลิป เพิ่นบอกว่าคาเวียก
อืม ทานเนาะทานพี่น้อง เสีย
มะเขืออิฐบ่มะเขือหยัง
จักมะเขือยังได้ถ้าไม่น่าซื้อมาให้แล้วก็ปลูก
โอ้บ่
มันซื้อเป็นถุงเด้เป็นห่อก็เจ้าขายให้
เนี่ยมะเขือขาวนะ
ฮะ จักละไปใช้ได้ จักว่าไปยิงกับบ่จัก ยันรับไปยิงแหละ ไปหน่อยก่อน
เมื่อกี้นี่ก็เห็นอยู่
จักละไปทางไหน พอรอดจะหาอยู่ บ่เห็นมันอยู่คือว่านอนอยู่ในเปน่ะ
โทรหาหยัง ขับบ่ทัน เปิดไวไฟเนาะ ขึ้นมาบ่มีสัญญาณแล้วนี่ มาที่แล้วบ่ได้เติมเน็ต เปิดไวไฟ
เก็บเอานะบ่าวจ้ำม้ำอันนี้นะ
โดยโดยมันแก่แล้วบ่นี่
ผักกาดขาวนี่ แก่เลย มันกินนำบ่ทันเด้
อ๋อ อันนี้ผักกาดขาวบ่นี่ แม่นเด้
มันอยู่
หัวใส่มือ
เอามานั่งเด้อ
มาเลยฮะ
เอามานั่งนั่น
โทรหา ขับบ่ทัน เปิดไฟไฟบ่ได้เติมเน็ต แล้วพอไปบริษัทแล้วเติมไฟไฟได้ มันขึ้นมา มากินหม้อไฟไฟพอ
แต่ลูกกินเลย ถ้าอยากเราก็กิน
ผักชีนี่โอ้
จะขายฉันสามนิ้ว
หอมสิเขียดน้อยเนาะ
มันหักมันน่ะ ไป แต่ว่านี่แกงสิปลา
งามเบิดเนาะ โอ้ แก่หมดแล้วเนาะบางอันก็
อืม
กินนำบ่ทัน แสดงก็แบ่งกันอยู่ในนี่แหละเนาะในเตาถ่านนี่แหละเนาะ
แม่นเช้านี่ก็เก็บให้ ลูกคำ
อ๋อโดย
กับฝากข้าวแสงแน่ อันนี้ก็
บ่ได้ซื้อเพิ่นเลยเด้อนี่ บ่มีแต่ผักหอมเสริมเนาะ
บ่มันบ่งามเลยปลูกก็บ่งาม
ปลูกบ่งามเนาะอยู่เนาะ
ปลูก
มันต้องปลูกใส่กระถาง
มันเป็นน้ำดินนะค่อยว่า
ผักกาดขาวนี่เฮ็ดหยังกิน
นั่นแหละเจ้ามีแนวขัวแนวพัดก็เอามาขัว
แกง ยังบ่มี มีแต่สิต้มหมี่นะ ถ้ามีหมูก่อนจึงสิเอามาต้ม สวนแม่เฒ่าบ่น้อยๆนั่นก็
เออ
จักผักผักหยังเนาะผักกาด
ยังเราก็ได้ผักกาดหักเบิดแล้วแหละกินเบิดแล้วแหละเราก็ได้ ผักอันบัว
ปะไว้เฮ็ดแนวอีกปีหน้าเนาะ ให้มันแก่นำ เราก็ไว้ปลูกปีหน้า
แก่นั่นแล้วก็เอาไว้เอาแนวมัน
เออเอาแนวมันจัก หกผักเจ็ดผัก คล้ายๆหมักถั่วไห่เนาะบ่แม่นหมักถั่วไห่
ถั่วยาวนี่แหละมันหักมันเบิดช้ำมันเลยเด้
หมักถั่วยาว
หมากปลายมันเลย
เออ หมดแล้วเด้อนี่
มันเป็นหมากปลายมันแหละ
ตัวแก่ก็มี ไว้ปลูกรอบหน้า มะเขือก็
บ่งามเลย
บ่อยากงามเนาะ
เป็นน้ำดินเอาเพียงใส่กับบ่ขึ้น
น้ำบ่พอเฮาอะ
บ่
หรือว่าฝุ่นบ่พอหรือว่า เป็นน้ำดิน
มันเป็นน้ำดิน
มักชิลีเบาบน
เอาฝุ่นใส่กับบ่ขึ้นมันมันเป็นดินดินดากเหนียวเหนียวเด้
อืม
มันเป็นดินดากเหนียวเหนียวแล้วก็
เลย
เอาใส่กับมันบ่ขึ้นมาหุงมาหยังกับบ่ขึ้น น่ะพอเสริมก็สิเล็บอยู่ เอาขี้หมูได้ใส่
บ่งามอีหลีเนาะ
จิ้มแล้วก็เอาขี้หมูใส่ก็ยังบ่ขึ้นอยู่ ฮดมาเช้าฮดมาแลงใช่ว่าน้ำบ่พอ
มันแห้งไว
ลุงแหล่ฮดยังบ่ได้เว้าน้ำมันไหลละไหลละ
อืมหดจนเปียกเลยแม่นบ่ นานหนึ่งสองสามบัวบ่แล้วนี่
มันหักมันแต่มันบ่ขึ้นมันเป็นน้ำดิน ไปปลูกในข้างเฮือนข้าวซุกนะ คั่วบ่ได้ยากได้
โอ้
บางมื้อเขาก็บ่ได้ฮดก็มีมักงามมักเพชรน่ะ
อืม
พวกมันเพียง
มันยังบ่แก่ปานใดตินี่
ตกแก่แล้วก็มี
เออแก่แล้วนี่เนาะ พอดีแล้ว
ระบงเบี้ยมะหุงใส่ก็ยังบ่ขึ้น
บ่ได้ปลูกอ้อยเนาะ โอ้หมักแตงบ่นี่
ไม่เป็น แม่น
หมักแตงกวาหมักแตงอันนั้น
แตงบ้านเฮาพื้นบ้านเฮาพื้นเบิ่ง
โอ้อยู่แต่ทางเทิงเนาะ เราต้องได้ขัวตลอดบ่จักเนาะ
ฮดหลายก็ยังบ่ลง
ต้องได้เอาเสียมขุดตลอดบ่จัก ซับๆๆให้มันนั่นน่ะมันซึมลง
เออฮดปะไว้ยันว่าฝนตกไปแล้วมันสิขึ้นหั้นนะ
โดย
ยันบัดอันฝนตกแล้วก็มัน
อืม
มันน้ำพ้นมันก็สิแห้งกว่าน้ำเฮาหด
อืม มันก็สิขึ้นเลยนะ
อืมแล้วมันก็สิขึ้น
น้ำหนองนี่บ่แห้งเลยเนาะป้าบน
บ่ ยังเลิกอยู่เด้อ
เราต้องหาดอกจอกใส่ มันบำบัดน้ำมาแล้วมันใส่เองได้ มันใส่ดอกจอกได้ เห็นบ่ตะกี้น้องเฮาก็คุ้นๆแบบนี้เลย เฮาดอกจอกนำน้องธงมาใส่ กับเอาปูนปูนสดลงแหน่
เออคันเอาปูนสดลงมันใส่
อืมปูนสด
คันเฮาบ่ใส่อัน ปูนนี่บ่ใช้น้ำ
อืม โอ้หม่องระบายน้ำบ่ตัวนี้
แม่น ยามนั้นล่ะให้มันล้นไปหั้นนะ
เจ้าปล่อยปลานำบ่นี่ คือเห็นบ้วนๆ
ปล่อยหั้นแหละ ปล่อยปลานิลปลากินหญ้า ปลาป่า
อืมอันนี้เห็นนี่มันบ้วน มันบ่ได้เกลือมันเนาะ เกลืออยู่บ่
บ่ได้คอยเกลือมันได้โดนๆเกลือถึง มันบ่มีแนวสิเกลือมัน ซื้อก็จักเอาเงินมาแต่ไส
มีแต่ให้มันกินธรรมชาตินั่นแหละเนาะ
แม่น บ่มีฮอดเงินสิซื้อหัวอาหารให้มันกิน
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
น้องนี่ก็ปล่อยคือกัน
น้องนี่นะ
อ่ะ มีแต่ปลานิล พอน้องมันโน้นแล้วมาปล่อยตัวนี้
โอ้ ดินงามแหน่บางอันก็หมักเพชรนี่บ่มักแบบนี้ติ
เออคันดินมันงามมันก็บ่หมากมันหมากมันก็งามแหละ
ดินหมักเพชร อืม อืม แบบเบิ่งใบให้มันมันเหลืองมันนั่นน่ะ
แม่นมันบ่มันบ่เขียวใบมันก็
อืม
เอาหดไว้ซื่อๆ ว่าสิกล้าเบี้ยมันใหม่ กล้าเบี้ยมันใหม่เลย สิปลูกหม้องใหม่ก็บ่เราบ่ได้กินแล้วเห็ดแบบนี้นะมันบ่งามจักดีละหว่านเอาเด้นี่ค่ะก็ยังบ่งาม
โอ้ โดย
เอาขี้ไก่เอาขี้หมูมาใส่กับใบมันเหลืองอยู่ น้ำมันหดเป็นหง แล้วบัด
โอเคแล้วเนาะ
นี่ก็บ่งามคือกัน
นี่นานพักไม่ตู้ค่ำเพิ่นเนาะนี่ เพิ่นหากะหดขึ้นไป มีผักหอมป้อมเนาะมีผักชี อ่าผักกาดผักต้นหอมเนาะ อันนี้ก็นานผักบัว กับมันผักชีฝรั่ง เรียกว่าหอมเปรย์เนาะ แล้วก็ปลูกพอได้เด็ดกิน แม่ตู้คำเพิ่นเว้านะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สุคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อแม่นะครับได้ชมกันเนาะ ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดก็สมหวังทุกประการเด้อ เจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี